พระองค์สรรเสริญอย่างเดียวคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทำไว้ในใจอย่างนี้เช่นรู้ลมหายใจไว้อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้นคืออย่าเอาใจไปอยู่กับอกุศลจงละสิ่งสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลอยู่ ตรงนี้ทำให้เราเข้าถึงนิพพานได้ เลิศกว่าปาฏิหาริย์ทั้งสอง ซึ่งพุทธเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคำพูดนี้เป็นปาฏิหาริย์ ปุถุชนทั้งหลายมองไม่ออก <coughs> นอกจากผู้มีอินทรีย์บารมี นะ ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นว่าผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังพอมีอยู่บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรม เข้าใจไหม พระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยธุลีในดวงตายังมาก อินทรีย์ไม่มาก เป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วยไม่เอา พรหมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ ฟังธรรมพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจ นะ นี่มันเป็นอย่างนี้โยม นะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตาย แต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบ ใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพัน